เจ้าหน้าที่ของรัฐ เคยต้องคำพิพากษาว่ากระทำความผิดฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ตามมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด จะลงสมัครรับเลือกตั้งอบต.หรือเทศบาลได้หรือไม่ ประเด็นสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านคลิปนี้นวัตจัดไปจะไขประเด็นข้อสงสัยในกรณีที่อดีตข้าราชการหรือพนักงานหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับเคยต้องคำพิพากษาถึงที่สุดว่า กระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการนั้นจะลงสมัครรับเลือกตั้งอบต.เทศบาลหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประเภทอื่นได้หรือไม่ ก่อนอื่นขอนำเรียนท่านผู้ชมได้รับทราบว่ากฎหมายการเลือกตั้งท้องถิ่นฉบับใหม่นั้นค่อนข้างจะเคร่งครัด คือเขียนลักษณะต้องห้ามไว้ค่อนข้างเคร่งครัดมากนะครับและที่สำคัญนะครับถ้า ท่านใดมีลักษณะต้องห้ามแล้วแต่ไปสมัครนะครับรู้อยู่แล้วว่าตนเองมีลักษณะต้องห้ามหรือมีคุณสมบัติไม่ครบแต่ไปสมัครนั้นถ้าผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งนั้นไม่รับสมัครนั่นก็หมายความว่าสิ่งที่จะตามมาคือท่านจะต้องถูกดำเนินคดีอาญาในข้อหาดังกล่าวด้วย นี่คือสิ่งที่เป็นห่วงเป็นใหญ่ฉะนั้นจึงผมพยายามทำคลิปเกี่ยวกับลักษณะต้องห้ามมาให้ท่านได้ชมเพื่อท่านจะได้ศึกษาแล้วก็มองดูที่ตัวท่านว่าท่านมีคุณสมบัติดังกล่าวหรือไม่ สำหรับประเด็นนี้นะครับก็เป็นประเด็นใหม่แล้วก็มีประเด็นใหม่ๆอีกมากมายท่านจะไม่พลาดประเด็นเกี่ยวกับกฎหมายเลือกตั้งเมื่อท่านกดติดตาม ช่อง YouTube ของผมนวัตจัดไปนะครับท่านก็ได้ความรู้เพิ่มเติมนะครับมาเริ่มที่ประเด็นที่เราได้พูดกันในข้างต้นนะครับว่าในกรณีที่เคยต้องคำพิพากษาว่ากระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการนั้นจะสมัครอบต.เทศบาลได้หรือไม่นะครับเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงที่จังหวัดพิจิตรนะครับเป็นกรณีศึกษานะครับข้อเท็จจริงมีอยู่ว่านายกอไก่ เคยเป็นเจ้าพนักงานส่วนท้องถิ่นในจังหวัดพิจิตรนะครับได้กระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่คือปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและโดยทุจริตเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่อบต.ผู้อื่นและประชาชน จนคดีนำไปสู่ศาลและศาลได้มีคำพิพากษาว่านายกกระทำความผิดจำคุกนายกหนึ่งปีหกเดือน และเมื่อนายกรับโทษครบแล้วก็พ้นโทษมา ขณะนี้ก็เกินแล้วห้าปี นายกก็เลยไปสมัคร สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่มีการเลือกตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานี่เองที่อำเภอเอ่อเขตอำเภอทับค้อเขตเลือกตั้งที่สองจังหวัดพิจิตร มีประเด็นว่านายกนี้ สามารถ สมัครได้ไหมมีลักษณะต้องห้ามไหมตามที่เขาต้องคดีมาดังกล่าวมาดูข้อกฎหมายนะครับ ตามกฎหมายเลือกตั้งท้องถิ่น ฉบับปัจจุบันเนี่ยครับอยู่ที่มาตราห้าสิบวงเล็บสิบนะครับเขาเขียนไว้ว่า บุคคลต่อไปนี้ มีลักษณะต้องห้ามไม่ให้สมัคร คือเคยต้องคำพิพากษาว่ากระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ หรือตำแหน่งหน้าที่ในการยุติธรรม หรือกระทำความผิดตามกฎหมาย ของพนักงานในองค์กรหรือหน่วยงานของรัฐ อันนั้นคือข้อกฎหมาย ทีนี้มาดูข้อเท็จจริงนะครับ จะเห็นได้ว่าเนี่ยนายกอไก่เนี่ยเคยต้องคำพิพากษาถึงที่สุดว่ากระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการใช่ไหมครับ ตามกฎหมายประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งห้าเจ็ด แม้นะครับนายกอไก่นี้จะพ้นโทษมาแล้วเกินห้าปีก็ตาม แต่ ลักษณะของนายกอไก่นี้มันเข้าลักษณะต้องห้ามไม่ให้สมัครตาม กฎหมายเลือกตั้งมาตราห้าสิบ วงเล็บสิบก็คือเคยต้องคำพิพากษาถึงที่สุดว่ากระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการฉะนั้นจะพ้นโทษมาเกินห้าปีก็ไม่ใช่สาระสำคัญเพราะว่า มันผิดเป็นลักษณะต้องห้ามของอนุมาตรานี้แล้ว นอกจากข้อหาหนึ่งห้าเจ็ดแล้วนะครับเกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่ราชการก็มีตำแหน่งอีกมากมายข้อหาอีกมากมายนะครับที่เป็นความผิดไม่ว่าจะเป็นเจ้าพนักงานยักยอกทรัพย์อะไรต่างๆเนี่ยถ้าเกี่ยวกับ เป็นความผิดของเจ้าพนักงานในตำแหน่งหน้าที่ราชการแล้วก็ถือว่าเข้าข่ายในทำนอง กรณีศึกษาที่ผมกล่าวมานี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกับนวัตจัดไปในคลิปหน้า โชคดีมีชัยทุกท่าน สวัสดีครับ